อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันที่ห้าเนาะสี่โมงครึ่งนิดๆปล่อยไม้ลายต้น ขายปล่อยออกเลยนะครับ ค่าเช่าร้านมาแล้วไม่ทันละ ที่เป็นตัวดอกแดง เนี่ย จริงๆมันต้องขายพันห้าที่เป็นตัวดอกแดงชั้นเดียวเนี่ย ที่ขอบขอบดอกมันเป็นมีเคราคล้ายๆแดงซันตาคลอสอะแต่มีชั้นเดียว ต้นใหญ่มาก รากสวยมาก ขายปล่อย ขายปล่อย ขายถูกๆเนี่ย ที่เคยขายต้นละพันอ่ะ ขอเจ็ดร้อย หลายต้นเลยนะ ต้นที่หนึ่งอ่ะ ขายเลย ต้นละเจ็ดร้อยนี่ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเรื่องใหญ่โตนะ สั่งก่อนได้ก่อน ไม่มีจอง ไม่มีกั๊กนะครับ พร้อมโอนแล้วก็สั่งไปนะครับนี่ ต้นที่หนึ่งนะครับ ขอเจ็ดร้อยค่าส่งก็ขอลาต้นละร้อยยี่สิบห้าบาทนะ ค่าส่งขอต้นละร้อยยี่สิบห้าบางต้นมันร้อยห้าสิบบางต้นมันร้อยคือขั้นต่ำมันอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้าบางโตขอค่าส่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อต้นนะนะครับ รับหลายต้นก็เดี๋ยวก็ลดหลั่นราคาค่าส่งกันลงไปแล้วกัน แต่ค่าต้นไม้ลดไม่ไหวละ ขอต้นละเจ็ดร้อยขอต้นละเจ็ดร้อยค่าส่งก็ต้นละร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ใครชอบก็ทักมาสวยไอ้ที่เป็นดอกแดงชั้นเดียวอ่ะ ที่เป็นมีเคราอ่ะ อันเนี้ยใครตามคลิปบางโตมาก็จะเห็นในต้นเนี้ยดอกใหม่รอบใหม่มันมาแล้วโอ้แต่กิ่งก้านมันสวยนี่ต้นที่หนึ่งต้นที่สองนี่เห็นเห็นเลยนี่ห้าเสาธรรมชาติโขดใหญ่เพิ่งตัดทดมีดสองนี่เพิ่งตัดทดมีดสองอันนี้มีดหนึ่งนี่มีดหนึ่งนี่มีดสองนี่กิ่งมันเพิ่งมาเอาไปเลี้ยงอีกสักสามสี่เดือนก็ได้ใหญ่แบบนี้แล้วนะครับ ไม้มันโตเร็วนะครับ ก็ปล่อยขายถูกๆไปเลยดอกนี่ดอกมันเพิ่งมานะตัดทดดอกมันเพิ่งมาเนี่ยต้นที่สองโอ้ห้าเสาต้นใหญ่ด้วยโขดมันใหญ่แล้วแต่ว่าเพิ่งตัดทดไงนี่ไงเพิ่งตัดทดมีดสองมันก็เลยยังไม่กิ่งมันก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ขายปล่อยออกไปเลยขอเจ็ดร้อยค่าส่งก็ขอร้อยยี่สิบห้าบาทอันนี้ต้นที่สามต้นที่สามนี่ตรงกลางเป็นแดงแดงชั้นเดียวแว้นๆเลยอ่ะเนี่ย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 แดงชั้นเดียวแว้นๆเลยแล้วรอบๆนี้จะเป็นชมพูติดฝักด้วยนะครับ เป็นดอกชั้นเดียวนะ นี่ตัดทด อันนี้ก็ตัดทดสองมีดแล้วนี่มีดสองนี่พุ่มกว้างแล้วต้นใหญ่ห้าเสาธรรมชาติ อันนี้ก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะต้นที่สามต้นที่สามนี่เลขเดิมไม่เอา ต้นที่สามอันนี้ต้นที่สามก็ลดราคาไปเลยอ่ะขอเจ็ดร้อยค่าส่งก็ต้นละร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ลายต้นไปเลยนะครับ ก็ใครเอาหลายต้นเดี๋ยวค่าส่งก็มาลดหลั่นราคากันลงไปเนี่ย ต้นที่สี่อันนี้มีห้าสีห้าเสาด้วยมีห้าสีนี่มีห้าสีนี่ต้นที่สี่มีเหลืองทองมีแดงมีชมพูมีอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้นที่ต้นที่สี่นะครับ ต้นที่สี่นะครับ เนี่ยใครจะเอาทักมา มีห้าสีกิ่งละสีเลยนะเพิ่งตัดทดมีดสองเห็นไหมเนี่ยมากิ่งมันเพิ่งมาพุ่มก็แน่นๆดีแหละ สวยดีต้นใหญ่ด้วยนะครับ อยู่ในกระถางสองปี๊บนะ ก็ขอต้นละเจ็ดร้อยค่าส่งก็ต้นละร้อยยี่สิบห้าต้นที่ห้านี่เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ดอกตัวนี้ ย้อนแสงหน่อยนะนี่อยากให้เห็นนี่ต้นใหญ่ห้าเสาด้วย ทรงก็เหมือนแบบสะโพกใหญ่ๆผู้หญิงก็สะโพกใหญ่ๆมีเอวคอด มีพุ่มหนาเนี่ยดูให้ดอกดิยังไม่ทันบาน ดอกรอบแรกมันมันบานสามสี่ดอกเนี่ยแล้วมันก็โรยไปละนี่ดอกรอบใหม่มาแล้วนี่ ต้นที่ห้านะครับนี่ต้นที่ห้า ขอแค่เจ็ดร้อยค่าส่งก็ร้อยยี่สิบห้าบาท ต้นที่หก Snow Pink นี่ Snow Pink ต้นที่หก นี่ สวย ต้นที่หก นี่ ใครชอบสูง นี่ตัดทดหนึ่งมีด เห็นไหม ตัดทดหนึ่งมีดปล่อยกิ่ง เนี่ยพอตัดทดหนึ่งมีดมันก็จะกิ่งมันจะไม่แน่นเห็นป่ะแต่แต่กิ่งมันยาว นี่ตัดทดสองมีดเนี่ย ที่บางโตบอกตัดทดหนึ่งมีดตัดทดสองมีดนะมันแตกต่างกันอย่างนี้เนี่ยเนี่ยตัดทดสองมีด เนี่ยตัดทดสองมีดเห็นไหมมันจะแน่นกว่าเนี่ยตัดทดสองมีดนี่ก็ตัดทดสองมีด เนี่ยความแตกต่าง เนี่ยตัดทดสองมีดมันจะแน่นนี่ตัดทดมีดเดียวมันจะกิ่งมันจะยาวเขาเรียกกิ่งมันยาวแต่มันก็แตกพุ่มแล้วแหละอันนี้จะเป็นไม้ ที่บางโตขายไม้ต้นใหญ่อะพวกนู้นอะเออจะเป็นแบบกิ่งยาวๆต้นใหญ่ๆอะนะตัดทดสองมีดไอ้อันนี้ตัดทดหนึ่งมีดนะครับ ต้นที่หกเนาะต้นที่หกอ่ะ ไปเลขเก่าไม่เอา ต้นที่หกเนี่ย ไป ขอเจ็ดร้อยค่าส่งร้อยยี่สิบห้าบาทเอาจ่ายเอาตังค์จ่ายค่าร้าน อันนี้มีชมพูผีเสื้อมีแดง นี่มีอันนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็มีข้างหน้านี้ กิ่งละสีเหมือนกันนี่ตอเป็นตอลีลานะนี่ อันนี้กิ่งละสี อันนี้ก็ตัดทดสองมีดเห็นไหมตัดทดสองมีดแล้ว ก็พุ่มเริ่มแน่นนะครับทรงสวย ต้นสูงใหญ่ นะครับนี่ ใช้ได้ นะครับต้นที่เจ็ดนะครับต้นที่เจ็ด อ่าต้นที่เจ็ดนี่ใครชอบต้นไหนก็ทักมาสั่งก่อนได้ก่อนไม่มีจองไม่มีกักนะ นี่ ก็ใครชอบก็ทักมาขายถูกๆต้นละเจ็ดร้อยขายปล่อยเลย ใครสั่งก่อนได้ก่อนเป็นตัวจะเอาตังมาจ่ายค่าร้านพอได้ตังค่าร้านแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ นะครับนี่ ก็ต้นละเจ็ดร้อยค่าส่งก็ต้นละร้อยยี่สิบห้าบาท ต้นที่แปดเป็นไม้แนวบอนไซตัวดอกแดงดำไงเนี่ย สวย เบื่อน้ำค้างเช้าอากาศมาสวิงตรงเนี้ย จะได้ดอกสวยๆปีนึงก็ได้ดอกสวยๆอยู่ไม่กี่เดือนนะตรงเนี้ยแต่ไปอยู่บ้านลูกค้ามันสวยเอาสวยเอา อยู่กับบางโตก้องแก้งก้องแก้งบางทีก็ต้องทำใจอ่ะคือแบบตรงนี้อากาศมันแบบเนี้ยแต่ก็เราเลี้ยงไม้ได้อากาศมันสุดขั้วไงตรงเนี้ย พอไม้ไปถึงบ้านพี่ๆเพื่อนๆไม้มันเลยทนเพราะว่ามัน ร้อนจัดเย็นจัดฝนตกก็ตกแรงลมก็แรงฝนก็แรงฟ้าก็แรงอากาศก็อย่างเงี้ย นะครับต้นที่แปดนี่แนวบอนไซ ต้นที่แปดแนวบอนไซ นี่ รากสวย ต้นที่แปด ก็ขอเจ็ดร้อยค่าส่งก็ขอต้นละร้อยยี่สิบห้าบาทนี่ต้นที่แปด มาต้นที่เก้า อันนี้ลูกไม้ อันนี้ตัดทดหนึ่งมีดกำลังกิ่งจะยาวเอ้ยตัดทดสองมีดแล้วหนึ่งสองเออตัดทดสองมีดแล้วกิ่งกำลังยาวนี่หนึ่งสอง ลูกไม้ตัวนี้มีต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ต้นนู้นเนาะเป็นลูกไม้นี่ห้าเสา นะครับห้าเสาทรงก็จะเป็นทรงชดช้อยแบบนี้ นะครับเนี่ย ต้นที่เก้านะครับก็สูงใหญ่สูงใหญ่ต้นที่เก้าอ่ะเขียนก่อน ต้นที่เก้า หุ่นดีอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ โอเคเลยอ่ะนี่ต้นที่เก้า เห็นไหม ต้นที่สิบอันนี้คล้ายๆแดงกินนารี เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตด้วยนะบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นนะ สั่งต้นไม้ก็ ไลน์ แอท Little Garden ต้นที่สิบห้าเสา อันนี้ตัดทดหนึ่งมีด เห็นไหม นี่กำลังแน่นเลย นะครับกิ่งกำลังยาวเนี่ยไม้เสียบสูงมันดีตรงเนี้ย มันแค่ตัดทดมีดเดียวอ่ะ นะครับ ตัดทดมีดเดียวอ่ะ ต้นมันก็กิ่งมันก็ยาวเท่ากับอะไรอ่ะเท่ากับตัดทดสองมีดแล้วเพราะว่ามันเสียบสูงนี่ต้นที่สิบห้าเสานะเมนตรงเปี้ยนะครับต้นที่สิบ แดงกินนารีเป็นลูกไม้นะคล้ายๆแดงกินนารีดอกใหญ่ ต้นที่สิบ ต้นที่สิบเอ็ดเป็นแดงกุหลาบอันนี้เป็นแดงกุหลาบตัวเก่าเลยตัวแรกเลยนี่ต้นที่สิบเอ็ดนี่ต้นที่สิบเอ็ด เป็นตอลีลาเล่นรากนะครับต้นที่สิบเอ็ด เป็นตอลีลาเล่นรากอันนี้ อันนี้ใครที่ตามคลิปบางโตมาก็จะเห็นดอกมันเนาะ อันนี้เห็นแล้วมันโรยไปแล้วนะครับโรยไปแล้วมาใหม่ละนี่ กำลังมาใหม่นี่ต้นที่สิบเอ็ดตอเล่นราก ขอเจ็ดร้อยค่าส่งก็ร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวบางโตจ่ายค่าร้านเรียบร้อยก็เหลือต้นไหนก็กลับราคาเดิม อันนี้ดอกม่วงชั้นเดียวดอกใหญ่ๆม่วงม่วงชั้นเดียวดอกใหญ่ๆลูกไม้นี่ ห้าเสาด้วยตอเล่นรากด้วย นะครับตอตอเล่นรากด้วยนี่ นะครับนี่ สวยไหม ทรงมันสวยต้นที่สิบสอง ขอเจ็ดร้อย ค่าส่งก็ขอร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะขอเนี้ยแหละขายเอาทุนเอาตังมาหมุน ต้นที่สิบสามอันนี้เป็นชมพูดอกใหญ่ๆอันนี้เป็นลูกไม้นี้ใหญ่มาก ต้นที่สิบสาม นี่ต้นเดียวเจ็ดร้อยนะค่าส่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็สั่งหลายต้นก็ค่าส่งก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับเนี่ย นี่ใครชอบสิบสามต้นแล้วนะไปทางไหนต่อ <coughs> สิบสามต้น เอาอันไหนต่อเอาให้มันครบยี่สิบเอาไปฝั่งนู้นดีกว่า อืมไปฝั่งนู้น เนาะอ่ะมา ต้นที่สิบสี่โอ้อันนี้ใหญ่มากอันนี้อันนี้ตรงจริงต้องขายพันห้าแล้วเนี่ย ไอ้นี่ไงไอ้ไอ้อะไรนะใยไหมอ่ะสิบสี่สิบสี่ดูรากสวยมาก ต้นที่สิบสี่ นะครับ ก็ขอต้นละเจ็ดร้อยค่าส่งต้นละร้อยยี่สิบห้าอันนี้เห็นเห็นกันแล้วเนาะนี่ต้นที่สี่ ต้นที่สิบห้านี่ตัวชมพูตัวนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องขายพันห้าแล้วนะใหญ่มากนี่ดูดิเอาเจ็ดร้อยพอ เจ็ดร้อยค่าส่งร้อยยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวจ่ายค่าร้านแล้วค่อยว่ากันค่อยกลับราคาเดิม <laughs> ตอนนี้เอาตังค์จ่ายค่าร้านก่อนนะครับเอาตังค์จ่ายค่าร้านก่อนก็ขายถูกๆสั่งก่อนได้ก่อน นะครับสั่งก่อนได้ก่อนคือลดราคามากกว่านี้ไม่ได้แล้วค่าส่งเนี่ยอย่างสามสั่งสามสี่ห้าต้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่าส่งลดหลั่นลงไปหรือว่าให้ค่าส่งมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่าส่งมาเหลือบางโตโอนคืน นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าบางโตจะเก็บค่าส่งไว้ ม่วงไต้หวัน สวยเนาะต้นที่สิบหก ต้นที่สิบหกม่วงไต้หวัน ต้นที่สิบหก ทรงสวย นะครับเนี่ยต้นที่สิบหกม่วงไต้หวันอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ ต้นที่สิบเจ็ด อะไรนะไอ้น้องผักบุ้ง อันนี้รากสวย ทรงสวย ห้าเสาสวยๆเนี่ย นี่น้องผักบุ้ง น้องผักบุ้งอ่ะไป น้ำค้างเยอะตอนเนี้ยตรงเนี้ย ไปไปพี่ๆเพื่อนๆไปดูแลกันต่อไปดูแลเขาต่อแล้วกันผมบางโตก็ ก็ทำมาเท่านี้ได้เต็มที่แล้วคือแบบ เหลือแค่เรื่องดอกอ่ะที่มันยังไม่มาตัดทดแต่งกิ่งทำรากเซ็ต เซ็ตความคงทนถาวรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม้ที่ไปนี่คือเต็มกราฟอ่ะต้นที่สิบเจ็ด อ่ะต้นที่สิบเจ็ด เนี่ย ต้นเดียวก็ขอแค่เจ็ดร้อยโอ้ขายถูกขายเท่าไม้ ขายเท่าไม้เล็กอ่ะขายเท่าไม้กระถางสิบสองนิ้วเลยเห็นไหม บางโตอยากขายบางโตก็ขายบางโตไม่คิดมากหรอกนะครับขายบางโตอยาก คือถ้าถ้าช่วงไหนบางโตไม่มีตังค์เงี้ยบางโตต้องจ่ายค่าร้านมีค่าใช้จ่ายบางโตก็ขายปล่อยออกไปเลย ตอนไหนที่มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตังค์บางโตก็ขายราคามาตรฐานแต่ใครที่จะเอาราคาถูกก็มาคุยนอกรอบกันเออเอาสี่ห้าต้นนะบางโตลดราคาให้ได้ไหมบางโตลดให้ได้หมดแหละใครที่ซื้อไม้กับบางโตจะรู้ ว่าบางโตบอกราคาตรงเนี้ยสมมติเอาสักสี่ห้าต้นสมมติบางโตขายต้นละพันเนี่ยเอาสักสี่ต้นบางโตเอาแค่สามพันเอง เออแต่ตอนเนี้ยคือบางโตจะจ่ายตังค่าร้านคือบางโตก็ปล่อยขายรายต้นไปถูกๆเผื่อใครที่แบบว่า ซื้อหลายต้นแล้วมันไม่มีที่จะเลี้ยงอยากได้สักต้นนึงแต่อยากได้ราคาถูกก็เอาไปนะครับใครที่ใครที่อยากได้ราคาแบบถูกๆอยู่แล้วเนี่ยก็ตอนนี้ขายถูกก็เอาไป ก็จะลดหลั่นค่าส่งให้นะครับเนี่ยต้นที่สิบเจ็ดสวย อันนี้ใหญ่มากต้นนี้ใหญ่จริงถ้าต้นไหนบางโตบอกใหญ่มากนี่ให้รู้เลยนะมันใหญ่จริงนะขายพันห้าได้นะครับแต่มันมันอยู่ด้วยกันแล้วก็ขายไปสิบแปด นี่สิบแปด ใหญ่เวอร์ต้นนี้ใหญ่เวอร์นี่สิบแปดม่วงแดงไงสิบแปด ขอเจ็ดร้อยค่าส่งก็ขอร้อยยี่สิบห้าบาท สิบเก้านี่ไม่ต้องคิดเยอะอันนี้แดงซันตาคลอสอันนี้ก็เห็นกันแล้วเนาะ เนี่ยน้ำค้างมันเข้าไป พอน้ำค้างมันเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยแล้วแดดมันมาแรงเนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน แบคทีเรียเออมันเป็นแบบ เนี่ย อ่ามันก็ทำให้ดอกอุ๊ยโอ้ตกใจเลยทำให้ดอกเสีย ก็ช่างมันนี่ สิบเก้านี่สิบเก้า อันนี้แดงซันตาคลอสอันนี้ตัดทดสองมีดแล้วเห็นปะ กำลังแน่นกำลังแน่นพุ่มกำลังกลาง <coughs> โคตรสวยมาก ยี่สิบแดงลูกไม้ นี่ ยี่สิบแดงลูกไม้นี่มีชั้นเดียวสวยมากยี่สิบ ยี่สิบต้นใหญ่มากเนี่ยต้นที่ยี่สิบนะครับเนี่ยขอเจ็ดร้อยค่าส่งเอามาร้อยยี่สิบห้าบาท ต้นใหญ่ ยี่สิบเอ็ดเป็นชมพูลูกไม้ที่มีเหลืองด้วยชมพูด้วยแล้วก็ ขาวด้วยนี่ นะครับนี่ยี่สิบเอ็ดอันนี้โคตรใหญ่มาก ต้นใหญ่ดูดิโอ้โหนี่ นี่ เขย่าต้นไม้กระถางสะเทือนดู ความที่รากมันวิ่งดีเนี่ยมันเป็นไม้ตอขุดไง เนี่ยรากมันวิ่งดี รากมันวิ่งลงเลี้ยงกระถางลึกนะรากมันวิ่งลง ยี่สิบเอ็ดต้น อ่ะใครชอบอะไรก็ทักมา ไม้ใหญ่ก็ยังมีนะเอา ไม้ใหญ่ก็ยังมีนะเนี่ย เนี่ย สวย เนี่ย ต้นละเคยขายสี่พันขอสองพันเนี่ยเนี่ย สองพัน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  นะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยใครรับห้าต้นเนี่ยบางตัวแถมฟรีสองต้นเจ็ดต้นเจ็ดต้นขอหมื่นเดียว เจ็ดต้นขอหมื่นเดียวค่าส่งขอพันเดียวนี่ นี่ เจ็ดต้นขอหมื่นเดียวค่าส่งขอพันเดียว ใครจะเอาทักมา แล้วก็มีต้นนู้นอีกเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนั่นก็ขอสองพัน แล้วก็มีแดงลูกไม้นี่อีกนี่ นี่นี่ก็ขอสองพันใหญ่มาก ใหญ่มาก นะครับใครชอบก็ทักทายมาแล้วก็มีไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ก็บอกราคาอยู่แล้วเนาะ ก็ ก็ตามนั้นเลยตามนั้นเลยดูคลิปเมื่อเช้าก็ได้อันนี้คือจะปล่อยออกแล้วนี่ปล่อยออกหาตังค์จ่ายค่าร้าน ใครชอบตรงนี้ก็เนี่ยใครชอบตรงนี้ก็บอกมึงโตมาเนี่ย สองสี่หกหกต้นเนี้ย หกต้นนี้ขอห้าพันใช่ไหมเนี่ยหกต้นนี้ขอห้าพัน โอ้ใหญ่จริงใหญ่มากใหญ่เวอร์นี่กระถางหกสิบเซนน่ะ ใหญ่มากๆแต่ละต้นนี้ใหญ่มากๆอืมใหญ่มากๆเอาเอา เอาสี่พันก็พอเนี่ยสี่พันแต่ค่าส่งก็ต้องให้บางโตสามร้อยหกร้อยค่าส่งต้องให้บางโตเก้าร้อยนะ เออก็ สองต้นสามร้อยอ่ะสองต้นสามร้อยสองต้นสามร้อยอ่ะเออ ค่าส่งก็ต้องให้บางโตเก้าร้อยนะ อืมต้องให้ค่าส่งบางโตเก้าร้อยนะแต่หกต้นเนี้ยบางโตขอแค่ห้าพัน เอ้ยขอสี่พันเออหกต้นเนี้ยบางโตขอแค่สี่พันแต่ค่าส่งต้องให้บางโตนะแล้วก็ค่าส่งเหลือบางโตโอนคืนแต่ค่าส่งไม่พอบางโตออกให้เนี่ย ใครจะเอาอันนี้ไซส์พันห้าเลยอันนี้ไซส์พันห้าเลยเห็นเห็นเลยนะใหญ่กว่าพวกนู้น นะครับอันนี้ไซส์พันห้าเลยเห็นเห็นเลยเนี่ย เนี่ย หกต้นเนี้ย ขอสี่พันค่าส่งขอบางโต สามหก ขอแปดร้อยก่อนก็ได้อะขอแปดร้อยก่อนก็ได้เผื่อเผื่อไว้ ขอหกร้อยก่อนก็ได้มา ถ้าหากไม่พอแล้วมามาช่วยบางตัวอีกหน่อยแล้วกันขอหกร้อยไว้ก่อนมา เนี่ยขอสี่พันขอค่าส่งหกร้อยไว้ก่อนถ้าค่าส่งไม่พอก็ช่วยบางตัวหน่อยหกต้นเนี้ยใครจะเอาทักมา แล้วก็สี่ต้นนี้ สี่ต้นนี้ใครจะเอาบางโตขอสามพันห้าเนี่ยสี่ต้นเนี้ย ค่าส่งก็ให้บางโตหกร้อยมานี่สี่ต้นนี้นะต้นใหญ่เนี่ยต้นละพันห้าเนี่ยสี่ต้นเนี้ยขอสามพันห้าค่าส่งก็ให้บางโต เอ่อเท่าไหร่นะค่าส่งก็ให้บางโตมาหกร้อย แล้วก็สามต้นนี้ขอสองพันห้านี่ สามต้นนี้นี่หนึ่งสองสามสามต้นนี้ขอสองพันห้าเนาะค่าส่งก็เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยสามต้นเนี้ยขอสองพันห้าค่าส่งก็ให้บางโตมาสามร้อยก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็สองต้นนี้ก็สองพันนะสองต้นนี้ก็สองพันค่าส่งก็ให้บางโตมาสามร้อยก่อน นะครับสามต้นนี้ก็สองพัน สามต้นนี้ใหญ่ๆเลยก็ขอสองพันแล้วก็สามต้นตรงนู้นก็ขอสองพัน ใช่ไหมหนูใหญ่มากหนูแนวบอนไซด้วย นะครับแล้วก็สองต้นตรงนู้นก็ขอสองพันอันนู้นสวยมาก สวยมากสองต้นตรงนู้นก็ขอสองพันค่าส่งก็ขอสามร้อยก่อน ไม้ใหญ่ไม้สวยเนี่ยเนี่ยสี่ต้นเนี่ยขอสามพันห้าเองเนี่ยค่าส่งให้บางตัวหกร้อยโอ้โหใหญ่จริง นะครับใครชอบไม้ใหญ่ๆไม้สวยๆไม้สมบูรณ์แข็งแรงเลี้ยงง่ายตายยากโตไวใหญ่เร็วสวยจริงสวยทนสวยนานทักมา มีแต่ของดีๆของสวยๆรับประกันนะครับนี่ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามต้นนี้บางโตขายให้ใครไม่ได้แล้วนะมันมาทำรัง เนี่ยบางโตไป ตอนแรกมันอยู่อันนู้นไง แล้วบางโตก็เอารังมันออกมันก็เลยมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ไว้ดูแลไว้ดูแลกันก่อนนะครับบางโตขอดูแลเขาก่อนนี่ ถ้าใครจะเอาต้นเนี้ยบางโตก็ขายแหละแต่ว่ายังยังให้ไปไม่ได้เพราะว่านกเขาทำรังแล้ว ต้นนี้ก็เหมือนกันตอนตอนแรกนี่มันมาทำรังต้นนี้แล้วบางโตเอาเอารังเขาออกไปไงนี่ไง เนี่ยมันมาทำรังตรงนี้แล้วก็บางตัวเอารังเขาออกไปเขาก็มาทำรังตรงนู้น ก็ ไม่ได้ละนะครับ <laughs> ไม่ได้ละนะครับก็แค่นี้ตามนั้นเลย นี่ไม้ปี๊บสองสี่ห้านี่มีห้าต้นนี้ ไม้ปี๊บ นี่สามต้นพัน นี่ต้นละสี่ร้อยห้าต้นเนี้ยเอาแค่พันห้ามา ห้าต้นเนี้ยห้าต้นนี้เนี่ยนะห้าต้นเนี้ยเอ้ยห้าต้นนี้เอามาพันสามมาเออห้าต้นเลยนะเอามาพันสามมาค่าส่งให้บางโตร้อยห้าสิบมาห้าต้นเนี้ย เอาพันสามมาห้าต้นเนี้ยต้นนี้บางโตขายไม่ได้แล้วนะแต่ใครจะเอาต้นเนี้ยต่างหากก็ต้องรอนกมันออกลูกก่อนนะแล้วค่อยขายนะแล้วค่อยเอาไปนะ ห้าต้นเนี้ยนี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าต้นเนี้ยสวยมากเลยเนี่ยเอามาพันสาม เนี่ย เนี่ยต้นละไม่ถึงสามร้อยเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหต้นละสองร้อยก็สองร้อยสองร้อยห้าสิบนิดๆเองเนี่ย ห้าต้นนี้เอามาพันสามค่าส่งก็ ร้อยห้าสิบห้าต้นนี้ แล้วก็สี่ต้นนี้ใหญ่มากนี่สี่ต้นนี้ สี่ต้นนี้เอามาพันหนึ่งค่าส่งก็ร้อยห้าสิบนี่สี่ต้นนี้ แล้วก็สี่ต้นนี้ก็เอามาพันหนึ่งค่าส่งก็ร้อยห้าสิบนี่สี่ต้นนี้ สี่ต้นเวิ้งสองอันนี้สี่ต้นเวิ้งสองอันนั้นสี่ต้นเวิ้งหนึ่ง สี่ต้นเวิ้งหนึ่งก็เอามาพันหนึ่งค่าส่งร้อยห้าสิบสี่ต้นเวิ้งสองก็เอามาพันหนึ่งค่าส่งร้อยห้าสิบอันนี้เห็นเห็นกันอยู่แล้วแล้วก็ห้าต้นเวิ้งสามเนี่ยเอามาพันสามค่าส่งร้อยห้าสิบ สี่ต้นเวิ้งสี่ก็เอามาพันหนึ่งค่าส่งร้อยห้าสิบ ขายง่ายๆระฆังทองอันนี้ยังไม่ได้ตัดทด อันนี้ยังไม่ได้ตัดทดเลยเพราะนั้นใครต้องการไม้ไปเสียบทำต้นแม่อะไรก็เอาไป เนี่ย เนี่ยหนึ่งต้นสองต้นสามต้นเอาแค่สองพันค่าส่งให้บางโตสามร้อย แล้วก็บ้านนามีหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นละพันห้านะห้าต้นเนี้ยต้นละพันห้าห้าต้นเนี้ยบางโตขอแค่ห้าพัน ค่าส่งก็ให้บางโตสองร้อย ของบางโตเป๊ะนะเว้ย นะครับของบางโตเป๊ะนะนะครับไม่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 โม้แหละนะครับของบางโตเป๊ะนะเว้ยก็ใครที่นั่นก็รู้อยู่นะไม้บางโตเป็นไงพัดบ้านนาบางโตเป็นไงก็รู้รู้กันอยู่ นี่ห้าต้น ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจสวยเวอร์เนี่ย เนี่ยสามต้นเนี้ยเนี่ยดูดิแดงดอกใหญ่ สวยเวอร์ นี่นี่มีห้าสีนี่มีระฆังทองมีตัวนี้มีตัวนี้มีตัวนี้แล้วตรงกลางเป็นแดงเนี่ยสวยเวอร์เนี่ยสามต้นเนี้ยเอาแค่สองพันค่าส่งสามร้อยถูกไม่รู้จะถูกไง พอจ่ายค่าร้านเรียบร้อยก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ